เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีเนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อจ้า ในที่เราเกริ่นไว้ใน EP ที่แล้วเกเนาะเราก็จะมาเล่นกันต่อใน EP นี้เนาะโอเคในด่านกลางคืน โอเค ด่านกลางคืนมีอะไรให้เจเล่นจ้าไหนดูหน่อยซิว่ามีพืชอะไรให้เจเจเล่น เคลียร์ก่อนเลย แกมีเบสบู่ว่ะโลด มีเบสบู่ เอาเป็นเบสบู่พร้อมกับอันนี้ โอเค ไปข้างหลัง แล้วก็เป็น ประมาณนี้ น่าจะ work โอเคเพื่อจะ ต้องมี เก็บเงินไว้ไอ้อันนี้ด้วยอะเลิศนะ คือแกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองเงินก่อน วางผิดปะ เราจะวาง ถูกแล้วแหละ เผื่อมีไอ้ใครมาลงกระโดดฮะมีใครขี้โกง มีใครขี้โกงอะไรอย่างงี้เนาะ ไว้ข้างหน้าดีแล้วแกแล้วข้างหลังก็เผื่อตัวที่กระโดด โอเค ตอนนี้ก็ พืชที่มันแบบธรรมดาธรรมดา สันชุม นี่ปะ เห็ด0 บาทอะ ไม่มีใครอันนี้น่ะนี่ไงตัวกระโดดนะเธอไม่ฉันไม่มีไอ้นั่นน่ะ ฟักทองพัมกินน่ะไม่มีตังค์ซื้อ อันนี้ประตูมาทำไมประตูมาก็งั้นๆแหละค่ะ เจอเป็นสบู่ฉันไปเท่านั้นแหละตุยหมด ตุยหมดแน่ค่ะบอกเลย อ้าว ได้พืชมาอีกแล้วแกเลิศอยู่ มาค่ะ จะเพิร์มากี่ตูงกี่ตัวมาเลยค่ะจีไม่กลัวค่ะ วิดานี้มีพืชพิเศษให้ด้วย1ต้นนะถือว่าทำดีนะคะบอกให้ ฉันอยากจะรู้เลยค่ะด่านหน้าจะเป็นยังไงอ่ะ คืออยากเล่นรีบจบเลยอ่ะ สนุกแบบเนี้ยชอบ แปะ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 ลุงขี้โมโหยังไม่ทันโมโหเสร็จเลยเอามาอีกแล้วตัวกระโดดอีกแล้วโอ้ยตายตายตายคุณน้าคะ คุณน้าคะ ฉันไม่น่ารีบวางเลยอ่ะ เกือบละเราต้องหา pumpkin มาวางแล้ว แบบนี้ไม่ได้เลย แบบนี้ไม่อร่อยเลย คือฉันจะขีดเอา แล้วด่านนี้จะมีไอตัวนั้นป้าเถอะ ตัวมุดดินน่ะถ้ามานะชิบหายเลยแกไอ้ข้างหลังฉันเป็นตัวที่ขี้กาขี้กลัวด้วยไงเธอกลัวซอมบี้อ่ะ ความปังอยู่ตรงนี้แหละ หาซื้อพัมกินก่อนแก เรื่องเขาว่ากัน มาเลยค่ะ เอาเรา <laughs> ลืมโอเคตัวพี่คำทองมาค่ะปกติ โอเคดาหน้า ตาหน้าเราค่อย เพิ่มตัว150นี่แหละค่ะฉัน มีตัวป้องกันแล้วค่ะฉันไม่กลัวแล้วค่ะน้องไงคะ I don't care ค่ะ แปะแปะแปะ อะไรเลิศจึง ประมาณนี้น่าจะโอเคเนาะ โอเคแหละ แปะแปะแปะ ถ้าไว้ข้างหน้านะมันจะ ดูดีปะ น่าจะโอเคแหละ แต่เราวางแบบนี้แล้วไง เอาแบบนี้แหละมาปุ๊บกินเลยอย่างเงี้ยเนาะเลิศ เพื่อฉันก็ฆ่าเลยอย่างงี้เดินไม่ต้องให้ซอมบี้เดิน เดินถึงต้นหญ้าอยู่แค่ตรงนั้นแหละ เข้ามันหญ้านิดนึงพอ คืออยากได้แม่เหล็กว่ะ ไม่มีแม่เหล็กนะเลิศมีเงินซื้อ ไอเห็ด น้ำแข็งอะ น้องเป่าปุ๊บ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 เลยไปสบู่ฉันอะ ปุ๊บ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 ตายค่ะขีดค่ะเลิศ นางเลิศ อุ้ยเธอตรงนี้มี โดนยิงแค่2อันว่ะ น่าจะโดนกัดเยอะอยู่แหละดูสิ โอเคเลิศก็ถือว่าเลิศอยู่ คำตอบมาแล้วคำตอบมาก็มาเลยจ้า เธอมาได้เลยจ้า มาอย่างนี้ก็มาเลยนะเพราะว่าฉันมีพัมกินคุมแล้วเราไม่กลัวแล้ว เราไม่กลัวเธอแล้ว เราโดนหลอกมาเยอะแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ มาแล้วค่ะถือธงมาแล้วค่ะ เลิศเวอร์ไป เป่าเลยค่ะลูก เบสบูเวอร์ชันอัปเกรด อัปเกรดมาทีหนึ่งยิงอ้อมทิศเลยแต่ระยะกั้น แต่ระยะ สั้นนิดหนึ่ง ระยะถูก nerf อนุคิโมโหยังไม่ทันได้โมโหเลยลูก ไหนเดี๋ยวดิตอนนี้มีอะไรมา คุณพี่มาแล้วเหรอแต่เองรักนะจุ๊บจุ๊บนี้ มาเริ่มละเราใส่ขั้นเดียวแหละ แต่เราจะเก็บ เงิน หรือเปล่า กินหน่อยกินหน่อย นอนได้ทำหน้าที แปะขีดค่ะเลิศ คิดอีกไหมลบคิดอีกไหมคิดอีกไหมคิดอีกไหม แต่นี้ก็แบบโคตรชิลลงไงเธอโอ้ยไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งดูฉ่ำเวอร์นั่งดูแบบเรื่อยๆรอ นั่งดูชิลๆค่ะ แปะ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  เลิศไม่มีอะไรผ่านไปได้ค่ะบอกเลยจังหวะนี้ ถ้าเราเอาซัน ไม่ใช่ซันวะ เอาเบสบูไปข้างหน้าอีก2ต้นอะตำแหน่งเดียวกันนะแถว ซองกับแถวซี่ เอาไว้ตรงนั้นอีกสัก1ต้นแถวละต้นเนี้ย รสเลยนะบอกให้ อร่อย เผื่อซอมบี้มาแถว 1กับแถว5ซอมบี้หัวถังมา damage จะได้แบบจัดจ้าน damage จะได้จัดจ้านในรัสเซียนี้ล่ะแต่รอเงินก่อนค่ะ ทำได้ทีละตัวค่ะหรือเปล่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ คุณพี่เขียวฉ่ำนะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน แต่ถ้าเราปลูกเพิ่มหรอ ไอตัวที่จะโดน damage มันก็จะโดนอ่ะ แบบนี้แหละดีแล้วเธอ เราจะเอาไปปลูกอย่างอื่นดีกว่าเนาะ ที่มันมีประโยชน์กว่านี้ โอเคค่ะ คิดไปโลกเลยรีบจบแล้วโลก อยากเล่นด่านน้ำแล้วค่ะ อยากรู้แล้วด่านน้ำจะเป็นยังไงนะ พี่คนนี้มาค่ะ1แมตช์ พี่กลับไปเลยค่ะโลกกลับไปละไม่ให้มาค่ะกลับไปกลับไป โอเคนั่นแหละเลิศ I love you ดังนั้นจุ๊บจุ๊บ รอบ3ยังเหรอ ต่อไปก็4ป่ะ4ไหม วางไป <gasps> เอานี่มาทำไมนี่มาทำไมมาข้างหน้าทำไม ไม่ได้ไม่ได้คุณพี่ต้องอยู่ข้างหน้า2แถวนั้นนะคะ ไม่ให้ไปข้างหลังนะคะไม่เอานะคะไม่เด็กดี ต้องเป็นเด็กดี จะเป็นเด็กที่น่าเชื่อฟังนะคะ เคี้ยวไปค่ะลูก ได้อีก2ต้นพอดี พอดีอะไรยังมี3อันเนาะสติ โอเคลูกเลิศ นั่นแหละเลิศ โอเคเก็บไว้ซื้อเห็ดมึนเมาค่ะไว้ให้พี่นักกีฬาของเราคนดีคนงามของเราคนหล่อ โอเคดูสิมายังจะมากี่โมงคุณพี่จะมากี่โมงค่ะบอกน้องหน่อย บอกน้องหน่อยน้องจะได้เตรียมรับมือกับพี่ได้แบบเคลอเคลอนี่ลุงขี้โมโหไม่ต้องโมโหค่ะ ก็มัวแต่งงไงมัวแต่งงไง ไม่ยอมโมโห ไม่ยอมตาแดง ถ้าตาแดงก็ไปหยอด อะไรนะ หยอดอะไรใส่ตานะเธอ น้ำยาหยอดตาน่ะ จะได้หายระคายเคือง เคืองกิ่ง นั่นแหละเปลี่ยนจากเอาเงินมาค่าพี่นี่นะคะ ไม่โดนไม่โดนนะวางชานะ เก็บเงินเอามา ซ่อมนะคะตอนนี้บอกให้อร่อยเลยกรุบกรุบ อร่อยเลยกรุบกรุบ ตัวที่โดนไม่โดน ตัวธรรมดาดง มังล่ะใช่จริงๆละ ดูสิ โดนด้วยเลิศ ถือว่าทำดีนะคะทำดีทำดีทำดีแต่ตอนนี้น่ะ อ้าว ว้าย วิบัติกระเทยเวอร์ วิบัติกระเทยเวอร์ตอนนี้ นะให้กดเวอร์กดไป <laughs> นะให้กดเวอร์ นะให้กดน่ะ ก็กดเลย เอาค้อนมาทุบค่ะ1เม็ดขี้โกงไหมล่ะ อันนี้น่าเป็นห่วงอยู่โอเค เอา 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 ดูสิดูเขาทำดิมาแถวไหนไม่มาดูมัน ดูดิ คุณนะคะ ปึ้งนี่ลุงคิโมโหได้โมโหแล้ว โอ้ยโดนเคี้ยวแล้วนะโดนเคี้ยวแล้วนะเธอโดนเคี้ยวแล้ว น้องโดนเคี้ยวแล้ว โดนเคี้ยวฉ่ำๆเลยอยากมีกระเทียมอ่ะ นั่นแหละเลิศอย่าให้น้องได้กินอย่าให้น้องได้กิน เดี๋ยวตัวป้องกันฉันให้เดี๋ยวตัวป้องกันฉันให้นะคะได้เร็วค่ะเด็กๆลูก ขาดเงินวะ300อ่ะตาหนึ่งเราจะได้เงินกี่บาทวะ ไม่ได้ดูไม่ได้นับด้วย โอเคเลิศ เหมือนกับเริ่มซอมบี้เริ่มปล่อยมาแบบเริ่มเยอะขึ้นว่ะ สังเกตดูอ่ะ สังเกตดูเรื่อยๆเนี่ยซอมบี้เริ่มมากันแบบ ไม่เกรงใจรัฐบาลเลยนะ โอเคค่ะเลิศ มันเลิศ ขิดยังเลิกขิดไหมเลิกโอเคค่ะสู่ขิดในวันที่ดื่นเนาะโอเค เมื่อไหร่จะจบมาเธอ นานมาก นานมากเลย โอเคเลิศ อะไรเลิศ เลิศ มาแล้วค่ะถือธงมาแล้วค่ะนั่นแหละทำดี ทำดีทำดี ว้ายว้ายว้ายเป่าเป่าเป่าเลิศ ดีที่รอดแก ดีนะไม่หลุดระยะเบสบูของฉันนะถ้ารอดไปได้นะวิบัติเลยบอกให้ ข้างหลังยิ่งเป็นอีพืชนี้ด้วยอ่ะ เอาผ่านแล้วเลิศ เลิศผ่านแล้วเลิศ เอาละเธอโอ้ยฉันเกือบแล้วไง คิดว่าจะแพ้แล้วอุ้ยตายสุดท้ายฉันก็รอดมาได้ค่ะ เอาล่ะครับทุกคนคลิปนี้เป็นไงบ้างถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ไว้คลิปหน้าเราก็จะมาเล่นด่านสระน้ำให้ดูเนาะโอเค บ๊ายบาย